มันบ้าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
พี่โจยังไม่ได้เล่นใช่ไหมยังไม่ได้กดเล่นใช่ไหม
ยัง
ผมแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
ใช่ นี่มันอะไรกัน
เดี๋ยว อะไรวะไม่ได้เข้ามาเป็นชาติเสร็จกลับมาอีกทีมันกลายเป็นแบบนี้แล้วเหรอ
ให้มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู yeah.
ใส่ลุงหนึ่ง ไม่รู้ว่าผมจะพูดเปิดรายการยังไงดีวะพี่ คิดไม่ออก
จะเริ่มยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าพี่ ช่วยบอกผมทีดิ
คือจะบอกว่าตั้งแต่เล่น Rainbow Six มานี่พอหายไปพักหนึ่งแล้วกลับมามันกลายเป็นแบบนี้แล้วเหรอเนี่ย
อันนี้เป็นกดอันนี้ใช่ไหม Play Rainbow is Magic ใช่ไหม
Yes.
บอกไว้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งตกใจอะไรทั้งนั้นนะจะบอกว่าข้าพเจ้าตกใจที่สุดแล้วตอนนี้ มันคือตุ๊ดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
มึงดู
โอ้โหเครื่องบิน มึงวิ่งจังวะเดี๋ยว
มุงมันเกิน
โอ้ย
ตาแรกครับป้องกันนะฮะ
ตายแล้ว
มา ผมเล่นท่านหลอดเองไหม
แล้วตัวอื่นมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวกัน
ไม่ได้ซีเรียสตอนนี้คือกูอยากรู้ว่าเข้าไปแล้วจะเจออะไรแต่ผมไม่โดน
เออ
spoil มาก่อนแล้วไม่เป็นไรแต่ผมจะกักไว้แล้ว กันเจออะไร
It was time to protect the room to keep
เฮ้ย
What?
Mr. Bear safe.
อะไรวะ ใครพูดวะ
A meanie spy had spotted Mr. Bear.
จะปอดบ้านพี่พูดอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย ปิ้นมึงมองกำแพงดีๆเว้ยมันขยับได้ด้วยนะมึง
เดี๋ยวกันไว้ก่อน
What?
แล้วทำไมตัวมันเป็นสีฟ้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี่ตัวประกันเหรอเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเดี๋ยว ตายแล้วเดี๋ยวก่อน แต่เดี๋ยวข้างนอกสิโอ้โหข้างนอก เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเราไปของเล่น
ของเล่น
ชิด อ้าวเฮ้ย เฮียกดผิดโทษกดผิด โอ้ยวิ่งเลย
ลืมไม่ได้เล่นมาแล้วต้องบอกผมลืมไม่ได้เล่นมาแล้ว
วิ่งเลย ตัววิ่งเลย
เอาได้ข้าวมาได้
เฮ้ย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  อะไรวะผมเอื้อมาแล้วมาแล้วเอื้อ
ว้าวเหรอ
เดี๋ยวทำไมมันมีหนวด <laughs> มันมีหนวดด้วย เดี๋ยวนะเอื้อ
เจ็บขาเจ็บใช่
เดี๋ยว ยังไม่ทันตั้งตัวเลยชิบไก่คืออะไร
ขาช่วยกูด้วย นั่นแหละดีมาก
Mr. Bear had been accidentally hurt by his friends.
เฮ้ย ทำไมหมีกูล้มวะ
Mr. Bear had gone into permanent hibernation.
หมีเอา
เออ
หมีกูโดนอะไรวะ
อะไรวะ โดนอะไรวะ
ไอ้เหี้ยสโมกมึงตดทิ้งไว้
มี มีเริ่มลง
เจ้าหาไปไหนวะเนี่ย
โอ้ย หาได้มีสาระไหม
เกมมันกลายเป็นเกมมุ้งมิ้งตั้งแต่เมื่อไหร่วะตั้งแต่หน้าเพจที่แม่งตอนแรกกลายเป็นไอ้นี่นะ Counter-Strike แล้วงงสุดแล้ว
It was time to protect the room to keep Mr. Bear safe.
เดี๋ยวไม่ต้องกระแดะ ไอหมี ไม่ต้องกระแดะไอหมี เฮ้ย เดี๋ยวท่านหลอดเป็นยูนิคอร์นอยู่บนหัวเหรอคืออะไร ท่านหลอดท่าน
เอ้าอยู่ข้างบนเหรอ
อยู่ข้างบน อ๋อมันมาจากข้างหลังเวรกรรม จิบไก่
เป็นระวังตัวประกันนะเป็น
ป้า โอ้ ระวังระวัง อ๋อได้ไงได้ไง
เอา
เอ้าเอาเฮ้ยเออนั่นแหละแจมนี่ เอ้
เอ้าตัวแท็บกูยังไงวะตัวแท็บกูยังไงวะ
No more bullies to hurt Mr. Bear.
อ้าว
มันตัวแท็บกูยังไงวะ
อ้าว
But
เอ๊ะ
ตาย
เฮ้ย
where to start looking?
ฮะฮะฮะ อะไร อะไร
spawn kill spawn kill
อยู่นี่
spawn kill เป็นเนี่ยตัวที่ปึงชอบเลยเนี่ยดูดิ
<laughs> ทำไมมันวิ่งเงี้ยเดิน
น่ารักไหมอ่ะ
ตายแล้ว
Thankfully, they found Mr. Bear.
เย่
เดี๋ยวโดนเป็นลูกแมว
อันนั้น นี่
เย้
เย่เรียบร้อยได้อยู่ เดี๋ยวนะ โอเคทำลาย เดี๋ยวมาจากไหน ไม่เข้าใจ โอ้โห ดักไว้ตรงนี้เลยเหรอ อ๋อมันอยู่
เอ้ยโอ้โหไม่เห็นมันเนียนกับพื้นหลังเหลือ
ชั้นบน
There was one meanie left.
เกินในทูนเนี่ ย
ตายแล้ว
โคตรเนียนอ่ะ
ระวังระวังมัน
บางตัวนี่สีเดียวกับกำแพงเลย
จะ เชื่อ
โอ้โหเป็นรอยชมพูซะน่ารักเลย
อ้าวเฮ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้ม ระวังระวังระวัง โอ้
อ้าว
Hooray!
อ้าว
The meanies had lost.
ย่อ
นอเจ๋งเวอร์
ได้เลย
เห็นอยู่
โอ้โหสมสักขนาดนั้นโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห เป็นลายเสือดาวด้วยชิบไก่ อะไรวะ
นี่
ฮ่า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 
เอาเฮ้ยกูล่วงเลย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ งี้ก็ได้เหรอ มันจะแนวกันไปแล้วนะเดี๋ยวกันโอ้
กูแค่นี้มึงแม่งแค่
ตั้งตัวไม่ถูกเดี๋ยวกันคืออะไรวะ นั่นคือคนเล็บกันเลยทีเดียวทนไม่ไหว
เอ้ยพี่โจคิดไงครับกระบทใหม่นี้กับไอ้พี่ฟูเดย์
ไปไม่เป็น
สีชมพูวันแหวว
ไปไม่เป็นเลยเจออย่างนี้เข้าไปเจอกัน คือที่ผ่านมานี่เนื้อเรื่องโคตรจริงจังมาตลอดพอมีอันนี้คือแบบอะไรวะ
ใช่
เดี๋ยวอีนี้คืออะไร พวงกุญแจชุดบาร์บี้หวานแหวว มันทำท่าถังขาเนี่ยนะ
โอ้โหจบแล้วมันจบแล้วพี่โจ
จบแล้ว หมดศรัทธาแล้วเดี๋ยวแต่ชื่อนี่คืออะไร Air Q1 เพิ่งสังเกตโอ้
ใช่แอร์คิววัน
เล่นจบนี่เดี๋ยวเอายาหยอดตามาล้างตาทีที่ไม่ไหว
โอ้พี่โจต้องเห็นตอนที่ผมไปเล่นเปิดเกมตอนเช้าอ่ะผมเปิดมา ครูเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะล้างหน้ากลับมานั่งที่หน้าจอเราตะโกนลั่นนานี่ เชี่ยเนี่ย
It was time to protect the room to keep Mr.
เออว่ะ โอ้ยแมว
Bear safe.
ห้องแมว
โอ้โหห้องแมวโจตั้งป้อมนี่เลยเนี่ย
อะ ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
What luck! They hadn't found
ตรง
หลัง
Mr.
นี้ใช่ป่ะ
มุมอับเนี่ย
Bear.
มุมอับเนี่ย
อ้าวตั้งสิตั้งป้อม
ใคร มันบลือใส่วะ
นี่เสียงสาวเพลงโคตรเกลียด
โคตรเกรียนอะเล็งเป่าก็ได้วะ
Ami was still standing.
เฮ้ยเล็งเป่าได้ เล็งเป้าเป่าโดนหัว
เดี๋ยวนะ
โจตั้งป้อมไว้เนี่ยเล็งไว้เลยขวาค้างไว้เลย
เล็งละเล็งละเล็งละ
เดี๋ยวมันก็มา
วายไม่โดนเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมันก็มา
เห็นกระสุนบินบินว่อนอยู่เมื่อกี้
ไปปีนยิงสนุกไหมปืน
อ้าวเฮ้ย
There were no more plans to hurt Mr. Bear.
เฮ้ยเลย
อะไรวะ อะไรวะ เดี๋ยว เดี๋ยว แค่นี้ สองนัด เดี๋ยวเพิ่งยิงไปสองนัดชนะเลย จบเลย
น่ารักไปไหม
อะไรวะ100 วันพันปีไม่เคยเอ็นเก่งกว่าเขาเลยอะไรวะงง
เดี๋ยวจบตอนนี้ลองกลับไปเล่นโหมดธรรมดา สักรอบไหม
But before they could save Mr.
ล้างตาก่อน
ก็ดีนะ
Bear, they
ล้าง
ล้างตา
needed to
ตา
ก่อน
find him.
มันมาตีมเด็กอ่ะตีมคิดอ่ะ
โอเค
โหก็ตายน่ารักที่ไหน
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เออ
From a distance,
โอ้โห
they saw him,
เฮ้ยเฮ้ย
Mr.
เฮ้ยมึงดูกล้องสเลดโอ้
Bear.
โหท่านหลอดท่านหลอดครับโหตั้งป้อมตรงนี้โอ้โห
Playtime in 10 seconds. Doors open in 5.
ยิงก็ได้เหรอ บ้าไปแล้วเดี๋ยวกัน
The heroes cheered, for they knew where to find Mr.
โอเคไป
มาแล้วระวังโดนยิง
Bear.
ปั๊มมาแล้ว
บอกเลยผม
อ่ะ
ก็จะวางอันนี้ กดแล้วนะ
อ่ะ
แตกหนึ่ง แตกสอง
เอ้า
อ้าวเฮ้ย โดนด้วยเหรอ โดนใครวะเดี๋ยว
เฮ้ยสแฟดใครวะ
เดี๋ยวแฟด
โอ้
มันเยอะจังคืออะไร
หยิบตุ๊กตาหมีไปหยิบไป
The heroes had found Mr.
หยิบไป
Bear, but still had to reach safety.
หยิบ ไปหยิบไป
Those rascals. But our heroes dropped Mr.
มันอยู่ไหนวะ
Bear.
อ้าว
Oh
อ้าว
อ้าว
no! And down
อ้าว
อ้าว
went Mr. Bear.
เดี๋ยว
เดี๋ยว
The end.
ยังไงวะ
ใครยังไงวะเกิดอะไรขึ้น
อ้าวแล้วหมีกูอยู่ไหนอ๋อหมีอยู่ในนั้น
ดีเลย
เหี้ย
ฮะทำไมนะ มีหล่นเหรอไม่ใช่
มีหล่น
ไม่ไปยิงหมีสีมันสีเหลืองใช่ไหมแต่ไอ้
ตา
นี
ขับกันเป็นสี่เขียว
เมื่อผมหยิบท่านหลอดผมจะพิมพ์คำนี้วะพี่
แต่ว่า
แป๊บนึง
เอาขับขันก็ได้โอเค
กำลังพิมพ์ครับ อุ้ย เฮ้
กูคือยูนิคอร์น
<laughs> กูก็ยูนิคอร์น
Protect Mr. Bear, Castle said. Make the room stronger!
อีนี้ก็ไม่ต้องบรรยายก็ได้ปะ <laughs> เดี๋ยว เอ้า <laughs> ทำไมถึงปลาแล้วนั่น
ทำไมเสียงท่านหลอดกูมันดูมุ้งมิ้งจังวะทำอะไรเห็นใจขำหัวผมบ้าง
เรื่องน่ารักเกินไป
น่ารักเป็นชอบไม่ใช่เหรอชอบสีชมพูไม่ใช่เหรอได้ข่าว
เอออย่าเลย มันแบ๊วเกินไปจบเลย
คือมันก็แบ๊วเกินบางที
เคใครได้เกมอย่ามันแบลมั่งเนี่ยแบลสมใจไหมล่ะ เอ้าเหมือนมีใครยิงหลังกูตั้งแต่เมื่อกี้
A meanie was still
ใครวะ
ไม่รู้
standing.
เดี๋ยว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  อ้าว
Bullies were beaten.
เฮ้ย
The day was won.
ฮะ
ดูนะดูดูดูนะดู
ง่ายง่าย ง่ายง่ายอย่างนี้เลยเหรอ อ้าว <laughs> ลงแก๊สใช่ เออดี
10 seconds before you can play.
เตอเตอ เตอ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 
It's just 5 more seconds.
มันอยู่ข้างบนด้วยเว้ย
เต็มเลยเต็มเล
There he was, Mr.
ยเดี๋ยว
Bear,
เล็ง
ready for saving.
เปาคิวกัน
มีท้ายเครื่องกันเลยทีเดียว
ไม่มี
ฮะอยู่ข้างล่างเหรอ
ได้ไหม
เฮ้ย ฮะ ทำไมเสียงเป็นงั้นล่ะ ตีแล้วมีดาวด้วยเหรอคืออะไร
<laughs>
โอ้ อื้อ โอ้โห
มันจังวะอ่ะต้นมันอยู่ไหนอ๋อมันอยู่ตรงนั้น
ทัน ทันทันหลอดยูนิคอร์นคืออะไร เอ
<laughs> ทำไมเสียงเป็นกันวะ
อ๋ออันนี้ส่องอยู่จากข้างบนอยู่ โอ้ตี
ไม่เห็น
ตีแล้วดาวมีวิงวิงด้วยนะ
อือฮึ
น่ารักเกิน
อ่ะ
อ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใช่ไหมนั่น
เชียว
นะไอ้มือโคนอันนี้มือตบกันตบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวประกัน เอ้
The meanies had been beaten.
ย
เมื่อกี้เกือบจิกมือตบประกันแล้วกูเห็น
แจม เออ เห็นมือนี่แบบสะดุ้งเลยทีเดียวเออ
ดูดิ
เย้
เยี่ยม ชนะแล้ว
ใครจะล้มอ้าว
เออ
นี่ สามเจ้า
เหมือนโดน เหมือนโดนแช่แข็งเลยทีเดียวโอ้โห กาชาถุงกาชาเนี่ย ทำ ทำไมมันวิ่ง
ดูคอลเลกชันก่อนด้วยนะดูคอลเลกชันก่อนด้วยนะว่ามีอะไรบ้าง
เปิดเลยดีกว่าโอ้โหวิ่ง เฮ้ยสีฟ้าเหรอ ว้า
ได้อะไรพี่
ชุดว่าอะไรอ่าสโมก
ชุดสโมก
ลายเสือดาว เด้
ชมพูไหมล่ะมึง
ไก่ แต่หน้ากากมันสีดำอยู่อันเดียวคืออะไรวะตัวมันเป็นสีชมพูขนาดนี้
ผมได้เนี่ยพี่ไอ้หน้ากากทันอะไรวะทันชังก้า
โอ้โหแต่ละชุด วิ่งจังวะ My God
อยากเติมเงินจังเลยอะอยากเติมเงินจังเลยอะ
นี่ยูนิคอร์น
อยากได้ที่ห้อยยูนิคอร์นอะ
เสือดาวก็มาเอาละครับเป็นไงบ้างกับโหมดที่น่ากลัวที่สุดที่เคยเล่นมากับโหมด Rainbow is Magic นะฮะกับ
เออว่ะ
ช่วงเมษา66นะฮะ
ตามชื่อเลยว่ะ Rainbow เออว่ะ เท่าเลย
เนี่ย Rainbow ทั้งนั้นเลย <laughs> บ้าไปแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเป็นโหมดที่เข้ากับชื่อเกมที่สุดที่เคยเล่นมานะใน Rainbow Rainbow จริงๆไม่ใส่รู้ทั้งเกมเลยชิบไก่เอ้ยเดี๋ยวกัน บ้าไปแล้วนะฮะก็เป็นอะไรที่ดูมีสีสันมากนะสำหรับ Rainbow Six Siege ในครั้งนี้นะไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้นะฮะก็เป็นการ comeback ที่เงิบที่สุดที่เคยเล่นมานะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานกับ Rainbow Six Siege อันนี้นะฮะก็วันนี้ข้าพเจ้าก็มาจอยกับอาจารย์เอเลนเบเกอร์และ The Fluffy Boy นะฮะในวันนี้
Fluffy Boy
คือเปลี่ยนชื่อแล้วแบบอ้าว เมื่อก่อนจะเป็นอากิโยชินะฮะอันนี้เปลี่ยนเป็น
Fluffy Boy
เอ้ยมันนั่นแล้วมัน Fluffy Boy
เป็น Fluffy Boy แล้วนะครับประมาณนี้โอเคก็ถ้าคุณผู้ชมอยากให้เราเงื่อมกับโหมดนี้ต่อไปนะก็อย่าลืมกด subscribe และแชร์กันเยอะๆนะฮะ
โหมดนี้จะมีอยู่ถึงวันที่ 8 นะฮะ8 เดือน 4 8 เมษายน
ใช่โหมดนี้ยาวจนถึง 8 เมษายนก็เงื่อมกันต่อไปนะฮะในวันนี้โอเคสำหรับวันนี้ จะไปสั่งอาจารย์เอลิเบเกอร์และปิน The Fluffy Boy ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
บาย
บอย
กูไม่ไหวแล้ว ออกเกมยังทันปะวะ
มันเป็นสีชมพู แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู yeah.